คลิปนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและความสนุกสนานเท่านั้นนะครับไม่แนะนำให้ใครเล่นตามหรือทำตามนะดูอย่างเดียวก็พอจะได้ไม่เจ็บตัวสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนี่ครับคลิปนี้เราอยู่กันในเว็บแอมไทย Shaolin Soccer หลวงพี่ปากแดงไป ทีเด็ดหลวงพี่ปากแดงวันนี้จะรอดหรือเปล่า งบ 10K 60 แล้วกัน ไปครับ เกม pg เกมนี้ผมชอบสุดในการปั่น ชอบตรงที่ความเร็วของมันนะ มันรวดเร็วเดียวมันปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ หมดก็หมดเร็วดี อ้าว ค้าง มา ฟีเจอร์ยังไม่ได้ฟรีเกมยังไม่มี มีแต่เย่เย่เย่กันอยู่แบบนี้ ก็หมดสิครับโอ้โห5ตัวเหมือน แต่ก็ไม่ได้เท่าไหร่960โอ้ ไป เดี๋ยวผมขอดูดิ scatter มันคือรูปอะไรวะ ถ้วยแชมป์เหรอ รูปอะไรวะ เล่นมาตั้งนานโอ้ยดอกนี้ขาดแถว5แต่ก็ big win อยู่ 1,300 ครับโอเค เฮ้ยยาวเกินไปละ เย่ ตัวแพงสูตรเน้นน้อยเน้นน้อยจัดไป 5,100 เชดเกือบ100 เท่า โอ้ตรงนี้ถ้าขาดถ้ามีตัวนึงนะ รู้เรื่อง เอ้ากดอีกทีเข้าฟรีเกมก็มาดิครับ ลุงพี่ปากแดง เหมือนเดิมทีเด็ดของผมไปเล่นแม่งอยู่ตัวเดียวนี่แหละ คือยังไงก็บวกกันนะตอนนี้ หลวงพี่จัดให้หน่อย จัดให้หน่อย เอ้ย นั่นไงนั่นไง เอ้ยเอ้ย นี่ไงมาแล้วหนึ่งทีหนึ่งดอก โบ๊ะเข้าไป 3,600 ครับ ต่อเลยครับหลวงพี่ ผมนี่ยังชอบหลวงพี่เลย เฮ้ยชอบไม่ได้นี่หว่าหลวงพี่เป็นพระ ไม่แตกว่ะยังแน่นข้างหลัง แต่ก็ถือว่าบวกนะ บวกมา 5,000 เดี๋ยวปั่นให้เหลือ 15,000 แล้วกันครับเผื่อเข้าอุ้ย ปั่นให้เหลือ 16,000 แล้วกัน เกือบ พอเหอะ โอเคตามนี้แยกย้ายครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย